Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน
หัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ L E L L L ไปดูกันเลย
E A E เป็นสระเอ double L L L เมื่อ A กับ L มารวมกันจะออกเสียงว่า L L เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอ L บวกกับเสียงพยัญชนะต้นว่าอะไร ก็จะออกเสียงสระ L นะคะ ไปดูกันดีกว่า
B B B L bell bell กระดิ่ง กริ่ง ระฆัง S S S L sell sell ขาย Y Y Y L yell yell ตะโกน โห่ C S S L sell sell เซลล์หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต D D D L dell dell หุบเขาเล็กๆ เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและต้นไม้ F F F L fell fell ล้ม หล่น เป็นคำกริยาช่องที่สองของคำว่า fall J J J L gel gel กลายเป็นวุ้นแข็ง เป็นที่มาของคำว่า jelly หรือเยลลี่นั่นเอง T T T L tell tell บอก เล่า W W W L well well ดี อย่างดี H H H L hell hell นรก S H ch ch L shell shell เปลือกหอยหรือกระดอง S M sm sm L smell smell ได้กลิ่น ดมกลิ่น D W dw dw L dwell dwell อาศัยอยู่ พักพิง S P sp sp L spell spell สะกด S W sw sw L swell swell บวมหรือนูนขึ้น Q U qu qu L quell quell ปลอบทำให้สงบ และทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้สระ E double L L ลองไปสังเกตคำศัพท์แล้วก็ฝึกอ่านดูนะคะทุกคน
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ